People are fucking evil. And it's always gonna be sides being chosen on. And I'm tired. I'm literally tired, you guys. I don't deserve being treated like I'm nothing.
That shit is fucked up. She's lying on me, trying to destroy my image, bro. I got a niece. I got a mother. I got fucking sisters. She fucking trying to blackmail me.
เรื่องราววันนี้เป็นหนึ่งในประเด็นที่สั่นสะเทือนวงการสตรีมต่างประเทศหนักที่สุดตั้งแต่ต้นปีเลยครับ เมื่อสตรีมเมอร์สาวอย่างจอร์ดินออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาเล่าว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องราวมุมมองของแต่ละฝ่ายนั้นมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ชื่อที่อยู่กลางดราม่าทั้งหมดนี้คือ Tylil สตรีมเมอร์จากกลุ่ม Cover Boys แก๊งที่สนิทกับสตรีมเมอร์ระดับท็อปอย่าง kaicenat และฝ่ายที่ออกมาเล่าว่าโดนทำร้ายคือจอร์ดินศิลปินสตรีมเมอร์สาวที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาเป็นกระแสช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เคสนี้ไม่ใช่ดราม่าทะเลาะกันธรรมดา แต่เป็นข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ เป็นข้อกล่าวหาที่ถือว่าร้ายแรงแล้วก็ละเอียดอ่อนเอามากๆ สามารถที่จะเป็นสิ่งที่ตราหน้าแล้วก็ทำลายชีวิตการงานชื่อเสียงของคนที่ถูกกล่าวหาได้ อย่างป่นปี้เลย แล้วก็พี่คนเนี้ยโดนไปแล้วหนึ่ง ถ้ามองในมุมกลับกันนะหากมีการถูกกล่าวหาเฉยๆแต่ไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยเรื่องมันจะออกมาเป็นอย่างไรโปรดใช้จักรยาน เอ้ย ไม่ใช่สิ วิจารณญาณ ในคืนหนึ่ง จอดินขึ้นเปิดไลฟ์สดทั้งน้ำตา เล่าให้คนดูฟังว่าเธอถูกคนอันเป็นที่รักของทุกๆคนคนหนึ่งเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศในงานปาร์ตี้ของสตรีมเมอร์หลังจากงาน Streamer Award ที่ผ่านมา เธอเล่าว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยมือถือของเธอหาย แล้วก็ไม่มีทางกลับบ้าน และสุดท้ายก็ถูกคนในวงการเดียวกันนี่แหละทำในสิ่งที่เธอไม่ยินยอมเลยแม้แต่นิดเดียว ตลอดทั้งไลฟ์เนี่ยเราได้ยินทั้งความเหนื่อยล้าความเกลียดชังต่อคนกลุ่มนั้น ความรู้สึกว่าผู้หญิงในวงการนี้ถูกผลักออกไปข้างนอกเสมอ เธอถึงขั้นพูดว่าอยากเลิกสตรีม เลิกทุกอย่าง เพราะรู้สึกว่าอยู่ไปก็มีแต่โดนเลือกข้าง โดนมองข้ามความรู้สึกของตัวเอง ฝั่งคนดูในช่วงแรกส่วนใหญ่เนี่ยเทไปทางจอดินเลย บางคนก็บอกตรงๆว่าผู้หญิงจะโกหกไปทำไม เรื่องแบบนี้ไม่มีใครเขาเอามาล้อเล่นหรอก แถมภาพลักษณ์ของ Tylil การกระทำบางอย่างที่เคยปฏิบัติตัวกับผู้หญิงอย่างไม่เหมาะสมเนี่ย รวมถึงแก๊ง Cover Boys ของพี่แกด้วย ก็ไม่ได้ดูเป็นคนเรียบร้อย ออกไปทางรั่วๆซะมากกว่า คนเลยยิ่งที่จะแบบว่าเชื่อง่าย แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะทำจริงๆ จึงเกิดกระแสข่าวการวิจารณ์การด่าทอจากผู้คนที่ได้ยินเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ทุกอย่างก็เริ่มตลบกลับ Tylil กลับมาไลฟ์สดด้วยท่าทีที่ซีเรียสว่า เขาจะมาพูดเรื่องนี้เพียงแค่ครั้งเดียว เขาจะไม่มาเล่านั่งร่ายยาวซ้ำไปซ้ำมาแล้ว เขาอธิบายว่าที่เงียบไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขายอมรับผิด แต่มันเป็นเพราะว่าเรื่องของคดีความ ทีมทนายต้องดูทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน เขาบอกว่าตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยได้ส่งหนังสือไปหาจอดินแล้ว และกำลังดำเนินการฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาท ข้อกล่าวหาการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ดราม่าเล็กๆทั่วไป แต่มันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมาก มันคือสิ่งที่สามารถทำลายชื่อเสียงคนรอบตัว ครอบครัวและก็อนาคตของเขาทั้งหมดได้ ในมุมของ Tylil เขาเล่าไทม์ไลน์ประมาณนี้ คืนงาน Streamer Award ทุกอย่างปกติดี จอดินเนี่ยออกจากปาร์ตี้ไปแล้วรอบหนึ่งก่อน จากนั้นค่อยกลับมาอีกครั้งเพราะว่าทำโทรศัพท์หาย ไม่ใช่เพราะว่า Tylil เป็นคนยึดมือถือเอาไว้ ตอนเขากับช่างทำผมเนี่ยกำลังขึ้น Uber กลับโรงแรม จอดินเป็นคนที่ขอขึ้นรถไปด้วยเอง ไม่มีการล่อไม่มีการบังคับใดๆ Tylil กล่าวอ้างมาประมาณนี้ แต่พอมาถึงโรงแรมเขาบอกว่าเขาจะเสนอเรียก Uber ให้เพื่อให้จอดินได้กลับบ้าน แต่เธอบอกว่าจะขึ้นไปใช้ห้องน้ำที่ห้องของเขาก่อน ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นการสมยอมแล้วก็ยินยอมกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีการสบาระเฮสบาระเฮอกันนั่นแหละ จุดที่ทำให้สถานการณ์มันเริ่มอึดอัดคือตอนที่แฟนของ Tylil โทรมา เขารู้สึกว่าจอดินเนี่ยเริ่มใช้ท่าทีที่แปลกไปก้าวร้าวขึ้น พูดแรงขึ้นจนเขาเองเริ่มไม่สบายใจและรู้สึกอึดอัด จึงหยิบมือถือขึ้นมาอัดวิดีโอไว้เพื่อป้องกันตัวเอง เผื่อมันจะมีอะไรที่ร้ายแรงเกิดขึ้น แต่เอาจริงๆนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Tylil ถึงทำแบบนี้ หรือว่าเพราะว่าแกรอบคอบ หรือเพราะว่านึกว่าต้องถ่ายไว้อะไรเงี้ย พี่แกก็ย้ำชัดว่าผมไม่ได้แอบถ่าย sex tape อะไรทั้งนั้น วิดีโอคลิปก็คือบทสนทนากันเฉยๆ จากในคลิปเราจะได้ยินจอดินพูดถึงเรื่อง one night stand ถามประมาณว่านี่เราเพิ่งมี one night stand กันจริงๆเหรออะไรทำนองนี้ ตรงนี้แหละที่คนดูจำนวนมากเนี่ยเริ่มเอ๊ะอ๋อสงสัยแล้วว่าถ้าเธอรู้สึกว่าตัวเองถูกล่วงละเมิดแล้วจริงๆเนี่ยทำไมบทสนทนาหลังจากเหตุการณ์มันถึงฟังดูเหมือนคนเพิ่ง one night stand บาบาซัมเบ้กันถูกไหมซึ่งมันก็มีทั้งความสับสนเสียใจและรู้สึกผิดมากกว่าที่จะเป็นโทนของคนที่จะรีบหนีจากคนที่เพิ่งล่วงละเมิดเธอไป ในคลิปนี้เกิดขึ้นตอนหลังจากที่แฟนของ Tylil โทรมา Tylil อ้างว่าก่อนที่แฟนพี่แกจะโทรมาคือมันปกติดีทุกอย่างแต่ที่จอดินเป็นอย่างนี้คือไม่พอใจที่ Tylil มีแฟนและที่ทำกับเธอเป็นเพียงแค่ one night stand ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยฟังหูไว้หูนะครับทุกคนขอวิเคราะห์จากหลักฐานของทั้งสองฝ่ายด้วยวิจารณญาณเพราะสิ่งที่แกพูดมาอันนี้มันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้เหมือนกันหลักฐานชุดต่อมาที่มีความน่าสนใจเลยก็คือเรื่องของ Uber ตามที่ Tylil เนี่ยโชว์บนไลฟ์เขาเนี่ยบอกว่าเขาเรียกรถให้จอดินแล้วตอนแรกเป็นโตโยต้าธรรมดาด้วยแต่จอดินเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมันไม่สมฐานะของเธอเธอก็กลับมาเคาะประตูห้องของ Tylil อีกรอบแล้วบอกว่าฉันดูเหมือนคนที่จะนั่งโตโยต้าเหรอเรียก เอส ยู วี ดำให้ฉันสิเขาเลยกดเรียก Black Truck เอส ยู วี ให้พร้อมโชว์ใบเสร็จ Uber ให้ดูด้วย Tylil ย้ำชัดว่านี่หรือคนที่จะหนีจากการล่วงละเมิดจะขึ้น Uber แต่เห็นเป็นโตโยต้าก็กลับเปลี่ยนใจเดินขึ้นมาขอเปลี่ยนรถให้มันเป็นรถหรูซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันแฮะ จากใบเสร็จรถเนี่ยมารับเธอที่โรงแรมประมาณ แปดโมงเจ็ดนาทีไปถึงปลายทางที่เธอเลือกเองก็ประมาณ แปดโมงสี่สิบ แต่ว่าประมาณ เก้าโมงสิบนาทีเนี่ยหรือราวๆครึ่งชั่วโมงหลังจากถึงบ้านแล้วจอดินส่งข้อความหาเพื่อนของ Tylil ว่า Tylil ยังถือโทรศัพท์ของฉันอยู่ฉันกำลังจะไปเอาคืนฉันจะกลับไปหาเขาทั้งที่จริงๆแล้วจอดินเนี่ยกลับถึงบ้านนานแล้วตรงนี้แหละที่หลายคนเริ่มจะจับไทม์ไลน์แล้วก็รู้สึกงงๆว่าถ้า Uber ส่งถึงบ้านจริงตอน แปดโมงสี่สิบ แล้วทำไมอีกครึ่งชั่วโมงให้หลังถึงบอกว่ากำลังออกไปเอาโทรศัพท์คืนจากเขาล่ะยังไม่จบแค่นั้นหลักฐานอีกชิ้นที่สร้างแรงกระแทกอย่างหนักหน่วงเป็นอย่างมากคือ การขอเงินผ่านแอป Tylil นั้นได้เปิดหน้าจอให้ดูว่าจอดินเนี่ยส่งคำขอรับเงิน สองพัน ดอลลาร์ พร้อมโน้ตว่า for playing with me ก็คือประมาณว่านี่คือค่าที่นายมาเล่นกับฉัน หรือจะแปลแบบนี่หน่อยก็คือนี่คือค่าที่มาแหยมกับฉันก็ได้นะ คือภาษาอังกฤษมันค่อนข้างกำกวมอะเนาะ หรือนี่มันคือการเรียกแลกเงินกับการที่ไม่ทำเรื่องให้มันบานปลายอะไรหรือเปล่า เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการแบล็กเมย์ และเขาก็บอกอีกว่าเขาเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินก้อนนี้ให้เธอ และหลังจากที่เขาไม่ได้จ่ายเงินให้จอดินไปเนี่ย จอดินก็ส่งมีมหนึ่งให้พร้อมข้อความประมาณว่า นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้าย ก่อนฉันจะโชว์ให้เห็นว่าฉันน่ะเป็นใครจริงๆ แฮ่ๆอะไร และไม่นานหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นไลฟ์สดน้ำตานองหน้า พร้อมข้อกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศเต็มรูปแบบของจอดินในคลิปที่โชว์ให้ดูในตอนแรกนั่นเอง ผลก็คือกระแสสังคมเนี่ยค่อยๆพลิกจากการที่เชื่อจอดินไปก่อนแล้ว ก็เปลี่ยนไปเชื่อ Tylil มากขึ้น พอเจอหลักฐานของ Tylil มาเนี่ยสภาพเนี่ยผู้คนก็แทบจะอึ้งกันเลยไม่รู้จะไปทางไหน ฝั่งหนึ่งก็ไปด่า Tylil ไปแล้ว ก็คือเปลี่ยนพรรคเป็นตีกลับไปทัวร์ลงที่จอดินแทน มีบางส่วนเปลี่ยนเป็นกลางเหมือนกัน ก็รอหลักฐานมากกว่านี้ดีกว่า อะไรประมาณนี้ สุดยอดพลังดิฟรถทัวร์หลังจากไลฟ์ข้อกล่าวหาแล้วก็หลักฐานที่สั่นทั้งวงการสตรีมแล้วเนี่ยรถทัวร์ชุดใหญ่ก็ผันไปโจมตีฝั่งนั้นแทน ปฏิกิริยาความเห็นแล้วก็กระทู้ต่างๆเนี่ยพุ่งเข้าหาเธอแบบพร้อมกันเกือบทุกแพลตฟอร์ม แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่การโต้เถียง แต่มันคือการ cyberbully harassment แล้วก็สงครามมีม ในระดับที่ถ้าคนธรรมดาเนี่ยอาจจะรับไม่ไหว สุดท้ายเธอออกมาโพสต์ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พูดถึงสุขภาพจิต แล้วก็น้ำหนักของคำคน และความรู้สึกที่ถูกตัดสินไปแล้วทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรออกมา และเธอเนี่ยก็ออกมาอัดคลิปพูดเรื่องนี้ด้วยนะ แต่เป็นการแบบด่ารถทัวร์รวมถึง Tylil ว่าแบบเกลียดผู้ผู้ชายคนดำอะไรงี้ แต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามหลักฐานอะไรของ Tylil ด้วยเลย มีแต่แบบฉันเดทแต่แค่พวกคนขาว เกลียดพวก Tylil ที่เป็นคนดำอะไรเทือกนั้น เมื่อข้อกล่าวหาการล่วงละเมิดทางเพศทำร้ายชื่อของผู้ชาย cyberbully เนี่ยก็สามารถทำร้ายผู้หญิงได้ไม่ต่างกัน ในมุมภาพรวมดราม่านี้กลายเป็นกรณีศึกษาที่ดีมากอย่างหนึ่งของยุคที่ทุกอย่างเกิดบนไลฟ์บนทวิตก่อนที่จะเกิดในศาล เพราะไม่ว่าผลสุดท้ายจะออกมายังไง ทั้งสองฝ่ายก็เสียหายไปแล้วอย่างแน่นอน ฝั่งของ Tylil เนี่ยต่อให้พิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนล่วงละเมิดจริงๆ ชื่อของเขาก็ติดกับคำว่าเคยโดนกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศไปอีกนาน search ชื่อของเขาเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องนี้จะเด้งขึ้นมาเป็นแรกๆ ฝั่งของจอดินเนี่ยถ้าวันหนึ่งชัดเจนว่าเรื่องที่เธอพูดเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือข้อกล่าวหาที่เธอพูดถึง Tylil ทั้งหมด เส้นทางอาชีพของเธอในวงการนี้แทบจะปิดประตูล็อกก่อนไม่มีใครอยากร่วมงานกับคนที่พร้อมที่จะใช้ข้อกล่าวหาการล่วงละเมิดทางเพศไปปักหัวใครถ้ามันไม่จริงทั้งหมด และจากมุมมองของผมที่มีความเห็นต่อเหตุการณ์นี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวดราม่าระหว่างคนสองคนเฉยๆแต่มันคือความน่าสนใจที่มันสะท้อนให้เห็นว่าผู้คนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยพร้อมที่จะเลือกเชื่ออะไรบางอย่างตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ยิน โดยที่ไม่รอข้อมูลไม่ได้รอฟังอีกมุม เหมือนด่วนตัดสิน และก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ข้อเท็จจริงนั้นได้เฉลยออกมาอย่างครบๆก่อนเพื่อที่เราจะได้เข้าใจแล้วก็ควรที่จะเลือกเชื่อได้ถูกมากขึ้น เพราะว่าโลกโซเชียลทุกวันเนี่ยคนเนี่ยตัดสินอะไรจากอารมณ์มากกว่า และพอวันถัดมามีข้อมูลใหม่หลักฐานใหม่ แล้วก็ในบริบทใหม่โผล่ขึ้นมา รถทัวร์ที่เคยพุ่งไปอีกทางหนึ่งเนี่ยก็แทบจะหมุนหัวกลับแทบไม่ทัน กลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้กำลังตามข่าว แต่เรากำลังตามอารมณ์และก็บรรยากาศของสังคมต่างหาก และสุดท้ายแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับหลักฐานทั้งหมดของทั้งสองคนบ้าง ฝั่งไหนที่ดูน่าเชื่อถือกว่ากัน หรือมีจุดไหนที่ยังสงสัยกันอยู่ ลองพิจารณากันด้วยนะครับ วิจารณญาณคำนี้สำคัญมาก คุณต้องดูแล้วก็วิเคราะห์อย่างถ่องแท้ เพราะเรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้ทุกมุมได้จริงๆ และอินเทอร์เน็ตก็มีความเร็วมากกว่าความถูกต้องเสมอ เดี๋ยวผมจะเปิดโพล topic นะครับในเรื่องราวถัดไป คนอยากดูเรื่องไหนมากกว่ากัน ส่วนคลิปจุดจบอาหวังเนี่ยบอกตรงเลยผมค่อนข้างที่จะ sad มากเลยนะ คนดูน้อยแบบใจจะขาดทำไมมันไม่แตะไปถึงหมื่นสักทีวะ แล้วตอนนี้ช่องของเรา subscribe เนี่ยแปดร้อยกว่าแล้ว ช่วย sub ให้ผมถึงพันสักทีเถอะวะผมไม่ไหวแล้วผมอยากหาเงินแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่สิผมอยากได้เงินแล้วเออหาเงินจะถูกแล้วผมเริ่มลิ้นรวนแล้วว่ะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ได้เลยก็ยิ่งดี และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนจะไปจริงๆอ่ะผมอยากขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ทำให้ช่องนี้ได้เติบโตมาถึงจุดที่เกินคาดไว้มากเลย ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ผมจะพัฒนาคอนเทนต์ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อผู้ชมอันเป็นที่รักทุกคนเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ